แพทย์ปวีคำศรีสุขผู้อำนวยการโรงพยาบาลพล นายกิตติโชติเตรียมเวชวุฒิไก่นายกเทศมนตรีเมืองเมืองพลค่ะก็ได้นำเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและก็สิ่งแวดล้อม แล้วก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองพลอำเภอพลเนี่ยไปเปลี่ยนชื่ออำเภอเพิ่น
ค่ะ
<laughs> ค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพลค่ะ ไปรณรงค์ไปฉีดวัคซีนให้กับผู้ค้าผู้ขายผู้ประกอบการร้านหม่ำทั้งสองฝั่งถนนมิตรภาพ ให้เขารับการฉีดวัคซีนค่ะก็ตั้งเป้าไว้ว่า 100% นั่นแหละ เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
ค่ะ
กับ ลูกค้าที่จะไปซื้อเองค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นที่ใดก็คือพี่น้องชาวพ้นนั่นแหละ ที่จะเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในพื้นที่ค่ะ
ค่ะทางด้านนายกิติโชติเตรียมเวชวุฒิไกรนายกเทศมนตรีเมืองเมืองพลนะคะเพิ่นก็บอกว่าเทศบาลเมืองเมืองพลค่ะได้ทำ MOU ร่วมกับหน่วยงานราชการและกับภาคเอกชนรวมถึงสถานประกอบการร้านค้าร่วมกันป้องกันโรคโควิด -19 ค่ะภายใต้สโลแกนพ้นชนะ Covid Free Setting เริ่มมาตั้งแต่มื้อวันที่1ค่ะตามนโยบายเปิดประเทศเปิดจังหวัดและก็เปิดฉีดวัคซีนเข็ม1และเข็ม3เพื่อส่งเสริมและก็สนับสนุนองค์กรรวมถึงสถานประกอบการในพื้นที่นำมาตรการปลอดภัยป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 และก็เป็นสร้างภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมการศึกษาการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในพื้นที่ค่ะภายใต้มาตรการปลอดภัยพัฒนาระบบบริการในพื้นที่ให้มีความปลอดภัยและก็มีประสิทธิภาพสอดคล้องกับวิถีใหม่ New Normal ไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากท่านนายกเทศมนตรีค่ะ
การติดโควิดมีน้อยลงนะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะสนับสนุนและก็ส่งเสริมมาตรการของรัฐบาลก็คือเปิดประเทศ1 พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งในองค์กรนั้นจะมีสถานศึกษาค่อนข้างเยอะเราจึงได้เร่งนะครับที่จะทำ MOU เพื่อช่วยให้เขาได้รับทราบข้อมูลแล้วก็ มีส่วนใดที่เขายังไม่สามารถเข้าใจในเรื่องมาตรการต่างๆเราก็ช่วยสนับสนุนได้นะครับ ส่วนร้านอาหารโดยเฉพาะร้านหม่ำเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่ชาวอำเภอพลนั้นเป็น โอท็อปนะครับที่ส่งเสริมเรื่องเศรษฐกิจของเรานะครับเราจึงรณรงค์แล้วก็ลงพื้นที่ให้ความรู้แล้วก็ ให้เขาเข้าสู่โครงการคนชนะโควิด Free Setting เพื่อที่จะมีมาตรการต่างๆนะครับใครที่ผ่านนะครับมาตรการต่างๆของเราเราก็จะมีป้าย เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่เข้ามาซื้ออาหารเนี่ยได้รับทราบว่า ร้านนี้นะครับผ่านโครงการแล้วนะครับเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนเองก็จะได้
ก็จะมั่นใจขึ้นกินด้วยความสุขขึ้นว่าเอ๊ะปลอดแน่นอน
ค่ะ
นะโรคภัยต่างๆบ่แม่นแต่โควิดเด้ก็จะมีโรคเกี่ยวกับอาหารการกินต่างๆกับเบิ่งกันในเรื่องของความสะอาดค่ะช่วงนี้เดี๋ยวพักกันจักคราวหนึ่งก่อนค่ะ
แม่นค่ะ